ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา นักเรียนคะ จากบทกลอนข้างต้นเป็นบทกลอนจากนิราศภูเขาทองของสุนทรภู่ เนื่องในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสุนทรภู่ วันนี้เรามารำลึกถึงท่านสุนทรภู่กันนะคะ ท่านสุนทรภู่เป็นกวีเอกคนหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์ เกิดเมื่อวันจันทร์ เดือนแปด ขึ้นหนึ่งค่ำปีมะเมีย ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่ง ถ้าเอ่ยชื่อสุนทรภู่ เชื่อว่าน้อยคนนักที่จะไม่รู้จัก กวีชาวไทยที่มีชื่อเสียงก้องโลก โดยเฉพาะกลอนนิทานเรื่อง พระอภัยมณี จนได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้านงานวรรณกรรม หรือมหากวีแห่งรัตนโกสินทร์ สุนทรภู่เกิดมาเพื่อเขียนหนังสือโดยแท้ เขียนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เขียนอยู่ถึงสี่รัชกาล เขียนประมาณ ห้าสิบ ปี สุนทรภู่สร้างผลงานวรรณกรรมไทยไว้มากมาย จนเป็นที่ยอมรับกันทั่วไป แม้แต่องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโก ก็ได้ประกาศยกย่องสุนทรภู่ให้เป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมระดับโลก กลอนสุนทรภู่ในวรรณกรรมของพระสุนทรโวหาร หรือสุนทรภู่มักมีหลักธรรมในพระพุทธศาสนาสอดแทรกอยู่เป็นจำนวนมาก จึงนับว่าชีวประวัติและงานนิพนธ์ของท่านควรค่าแก่การศึกษาเป็นอย่างยิ่ง และคงเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีคือวันสุนทรภู่ ซึ่งมักจะมีการจัดนิทรรศการหรือกิจกรรมต่างๆ เพื่อแสดงถึงการรำลึกถึง เพราะฉะนั้น โรงเรียนบ้านลานแหลมสอนุวัตรราษฎร์อุทิศ จึงจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ โดยมีการประกวดแข่งขันสองรายการ รายการที่หนึ่ง คือ การเขียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด รายการที่สองคือ การอ่านทำนองเสนาะ หนึ่งจุดหนึ่ง แบบการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หนึ่งจุดสอง แบบการเขียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รายการที่สอง อ่านทำนองเสนาะ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน นักเรียนคะ นักเรียนฝึกอ่านทำนองเสนาะตามคุณครู จากนั้นอัดคลิปส่งเข้าประกวด การส่งผลงานเข้าประกวด นักเรียนสามารถส่งผลงานสองชิ้น ได้ที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูวริศรา หรือส่งได้ที่ครูประจำชั้น สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ